เอาพี่ช่วยงอชุดให้ผมดูหน่อยได้ไหมผมจะซื้อแล้วแต่ผมอยากเห็น action เอามา ดู action สีดำครับโอ้โหโคตรโคตรเหนียวอ่ะและดูความเด้งให้ดูความสวยก่อนนะครับเรียกได้ว่าเกิดมาคู่กันจริงๆนะครับกับเจ้าชุด Gmax V3 นะครับจับคู่กับรอก WEEBASS ซามุไรครับสีดำตัดทองนะครับแค่ชื่อนี่ก็ ออกแนว JDM แนวญี่ปุ่นแล้วนะครับมีลายซากุระด้วยนะครับอยากให้เห็นความเด้งเลยนะครับอยากให้เห็นความเด้งเลยนะครับตัวนี้โคตรเด้งโคตรเด้งแล้วชุดนี้โคตรเบานะครับน้ำหนักเบามากครับ รอก5ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มครับใส่แขนแต่งระบบเกลียวมาให้เรียบร้อยนะครับฟังเสียงหน่อยเผื่อบางคนจะไปตกปลาสวาย โอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวงอให้ดูอีกทีนึงแล้วกันครับ ดูสีแดงบ้างนะครับเดี๋ยวงอแต่สีดำลูกค้างอนนะครับบอกไม่งอสีแดงให้ผมเลยนะครับจับชุดกับสีแดงนะครับชุดสีแดงก็สวยนะครับนะจับชุดกับคันสีแดงก็สวยเหมือนกันนะครับดูความลื่นนี่โคตรลื่นโคตรลื่นเจ้า WEEBASS ซามุไรครับ นะจับคู่กับคัน Gmax ลายซากุระคือเกิดมาคู่กันจริงชุดนี้นะครับชุด JDM นะครับตอดโคนนะครับพกง่ายเดินทางสะดวกนะครับใส่ท้ายรถได้เลยนะครับนะหลายคนเจอปัญหาครับเวลาไปเที่ยวทะเลนะครับจะหนีเมียไปตกปลานะครับเอาเบ็ดท่อนเดียวใส่ไว้กลางรถนะครับเมียก็จะค้อนๆหน่อยนะครับเมียก็จะค้อนๆหน่อยนะครับบางทีนั่งรถไปลูกเอามือหักเล่นแป๊กเรียบร้อยครับยังไม่ถึงที่หมายเลยคันเบ็ดหักไปแล้วนะครับ เอาจัดไป ฮะ action เนียนๆเด้งๆดีดๆนะครับต่อโคนนะครับพกพาสะดวกนะครับชุดนะครับ ชุดคันนะครับคู่รอกเบอร์ 3,000 2,690 บาทเท่านั้นนะครับคู่รอกเบอร์ 3,000 2,690 บาทนะครับครบชุดพร้อมส่งแถมฟรีสาย PE ให้ด้วยนะครับส่วนชุดเบอร์ 4,000 นะครับใครที่ต้องการรอกแบบอเนกประสงค์หน่อยนะครับต้องการรอกแบบอเนกประสงค์นิดนึงนะครับก็จัดเป็นชุดเบอร์ 4,000 ขนาดตัวมันน่ะ มันเท่ากันแหละครับแค่ spool มันเป็น spool ทรงใหญ่นะครับ spool ลึกกับ spool ตื้นนะครับก็ใครที่ชอบแบบจุสายเยอะๆก็จัดเบอร์ 4,000 ได้นะครับครบชุดพร้อมส่ง 2,790 นะครับส่วนใครที่ เน้นตีเหยื่อปลอมเป็นหลักใส่สายไม่ใหญ่ใส่ PE 1.5 นะครับก็ตัวนี้ก็จุได้200 เมตรฉะนั้นมันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะออกหลักแก๊สนะครับไม่ว่าจะออกฝั่ง อ่าวไทยนะครับอันดามันนะครับไปได้หมดนะครับหรือว่าจะเอาไปตกปลาสวายถ้าตกปลาสวายเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อเบอร์ 4,000 นะครับเพราะว่าบางทีเราไปตกพวกปลาสวาย ไอโดเหยื่อสดนะครับ <coughs> บางทีเราใส่สายใหญ่หรือว่าเราใส่เอ็นนะครับก็เบอร์ 4,000 จะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่านะครับก็เลือกให้เข้าการใช้งานแล้วกัน นะครับผมโอเคไปแล้วนะ